All New Nissan Magnite นะครับ SUV ขนาดเล็กที่มีเครื่องยนต์เบนซิน 1.0 ลิตร 100 แรงม้า เปิดที่ราคา 200,000 บาทเท่านั้นเอง Nissan Magnite นะครับ ราคานะครับอยู่ที่ 200,000 จนถึง 382,000 บาทเท่านั้นเองนะครับในรุ่นท็อป Magnetic นะครับที่แปลว่าสิ่งดึงดูดเพื่อจูงใจให้ลูกค้าหันมาสนใจรถคันนี้โดยดีไซน์ของตัวมันเองนะครับ อันนี้เป็นคอนเซปต์ของ Nissan Magnite นะครับ ซึ่ง Nissan Magnite ตัวนี้นะครับ จะเป็นรถ SUV ที่มีขนาดเล็กที่สุดของ Nissan ในตอนนี้เลยทีเดียวนะครับ เพราะว่ามิติความยาวในตัวรถนั้นน้อยกว่า 4,000 มิลลิเมตรหรือว่าน้อยกว่า 4 เมตรนั่นเอง ซึ่งไม่ได้ยาวนะครับ ทางด้านเครื่องยนต์นะครับจะให้เป็น 2 เครื่องยนต์นะครับ จะเป็นตัวที่เป็นเบนซิน 1.0 ลิตร จะได้เครื่องยนต์เบนซิน 3 สูบ ให้กำลังสูงสุดถึง 72 แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 96 นิวตันเมตรนะครับ ต่อไปเครื่องยนต์ที่เป็นตัวท็อปจะเป็นเบนซิน 1.0 เทอร์โบนะครับ จะได้เครื่องยนต์ 3 สูบ แล้วก็ให้กำลังสูงสุดอยู่ 100 แรงม้า จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ CVT ให้แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 152 นิวตันเมตรนะครับ ในส่วนของเกียร์ธรรมดาก็จะเป็นเกียร์แบบ 5 สปีด แรงบิดอยู่ที่ 160 นิวตันเมตรนะครับ โดยที่เครื่องยนต์ 1.0 เทอร์โบจะเป็นเครื่องยนต์เดียวกับ Almera ในที่ขายในประเทศเรานั่นเองครับ ในส่วนของภายในนะครับจะมาพร้อมกับจอขนาด 8 นิ้วที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ให้ด้วย พวงมาลัยก็จะเป็นแบบ 3 ก้าน จอแสดงผลแบบ TFT แบบสี 7 นิ้วนะครับ แล้วก็ออปชั่นความปลอดภัยอย่างเช่น ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน จอ 360 องศา ระบบ Cruise Control แหมอันนี้ระบบต่างๆที่เขาให้มาก็ถือว่าเป็นระบบที่เป็นเทคโนโลยีทันสมัยนะครับ แต่ตัวนี้นะครับจะยังไม่ได้เป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับ จะเป็นเบรกมือธรรมดาอยู่ ถ้าเข้ามาในประเทศไทยนะครับ น่าจะขายได้ดีนะครับ ทางด้านราคา ถ้าเข้าไทยก็อาจจะประมาณอยู่ที่ 500,000 ถึง 700,000 บาทนะครับ น่าจะประมาณนี้ บวกลบเล็กน้อยนะครับสำหรับคนไทยนะครับ คนที่แบบมีงบน้อยๆเนาะแล้วก็อาจจะได้รถที่เล็กหน่อย แล้วก็เครื่องยนต์ไม่ได้แรงมาก แต่มันก็ยังเป็นเทอร์โบเนาะก็น่าจะมีคนแบบว่าสนใจตัวนี้อยู่พอสมควรนะครับ ด้วยดีไซน์ของมันที่มีความสวยแล้วก็เท่นะครับ ทั้งนี้นะครับก็ต้องขึ้นอยู่กับว่า Nissan Thailand นะครับ จะได้นำเจ้าตัว Nissan Magnite มาขายในประเทศไทยหรือเปล่าเนาะ เพื่อนๆคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับตัว Nissan Magnite นะครับ ชอบหรือไม่ชอบนะครับ อยากให้ Nissan Thailand นำเข้ามาขายในประเทศเราหรือเปล่านะครับ จะเป็น SUV ขนาดเล็กที่เครื่องยนต์ 1.0 เทอร์โบนะครับ แล้วก็ราคาก็จะถูกเนาะ เพราะว่าตัวมันเล็ก แต่ดีไซน์และระบบที่ให้มาถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ท้ายคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะรับชมคลิปเกี่ยวกับเทคโนโลยีรถยนต์ใหม่ๆได้ทุกวันเลยครับผม